เรื่อย
แล้วเราก็ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ส่งของอาจารย์ใหญ่นะอาจารย์ใหญ่ให้ส่งวันนี้ใช่ไหม
เริ่มมาเรื่อยๆจนถึงของเริ่มถึงกันนั้นนะ มัดหน้าด้วย หน้าด้วย เข้าใจไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ช่วงนั้นนะ
ช้าว่ะ
เจอที่เรา
ไม่เคยเจอเรื่องเลย
เดินเข้าไปถึงร้านของหัว รู้นะ เราก็ตัดผมมาแล้ว เดินมาที่โอ๊ย
ที่ไหนวะกาว รู้หรือ
ได้ เออดูก่อนนะ
แบ่งออกเป็นสองส่วน ฝ่ายอาณาจักร 1. การจัดการศึกษาสำหรับผู้ชายที่เป็นทหาร เช่น มวย กระบี่ กระบอง และอาวุธต่างๆ ตลอดจนวิธีการบังคับม้า ช้าง ตำราพิชัยยุทธ เป็นต้น 2. พลเรือน เป็นการจัดการศึกษาให้แก่พลเรือนผู้ชาย เรียนคัมภีร์ไตรเวท โหราศาสตร์ เวชกรรม พลเรือนผู้หญิง ให้เรียนวิชาช่าง การปัก การย้อม การเย็บ การถักทอ นอกจากนั้นมีการอบรมบ่มนิสัย กิริยามารยาท การทำอาหาร การกินเพื่อเตรียมตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือน ฝ่ายศาสนจักร เน้นพระพุทธศาสนาและศิลปศาสตร์ มีการสอนภาษาไทยในพระบรมมหาราชวัง มีวรรณคดีที่สำคัญคือ หนังสือไตรภูมิพระร่วง และตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ 2. สถานศึกษาสำหรับสถานศึกษา 1. บ้าน ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ด้านอาชีพตามบรรพบุรุษ เช่น การก่อสร้างบ้าน จีบพลู การทำอาหาร 2. สำนักสงฆ์ เป็นสถานศึกษาที่สำคัญของราษฎรทั่วไป เพื่อหน้าที่ขัดเกลาจิตใจ และแสวงหาธรรมะต่างๆ 3. สำนักราชบัณฑิต เอาไว้สำหรับสอนเจ้านายและบุตรหลานของเหล่าข้าราชการเท่านั้น 4. พระราชสำนัก เป็นสถานศึกษาของพระราชวงศ์ในราชสำนัก มีพราหมณ์หรือราชบัณฑิตเป็นครูสอน 3. วิชาที่สอน 1. วิชาความรู้สามัญ ใช้ภาษาบาลี 3. วิชาที่สอน 1. วิชาความรู้สามัญ ใช้ภาษาบาลีและสันสกฤต ต่อมาพ่อขุนรามคำแหงได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นจึงมีการเรียนภาษาไทยกัน 2. วิชาชีพ เช่น ตระกูลใดเป็นแพทย์ ก็จะสอนบุตรหลานให้เป็นแพทย์ 3. วิชาจริยศึกษาและศาสนศึกษา สอนให้เคารพนับถือบรรพบุรุษ การรู้จักกตัญญูรู้คุณ การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม และการรู้จักทำบุญให้ทาน ถือศีลในระหว่างเข้าพรรษา เป็นต้น 4. วิชาศิลปะป้องกันตัว เป็นการสอนให้รู้จักการใช้อาวุธ การบังคับสัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะในการออกศึก และตำราพิชัยยุทธ สมัยพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง ประดิษฐ์อักษรไทยและตัวเลขไทยขึ้น ดังที่ปรากฏบนหลักศิลาจารึกดังกล่าว พบว่าลักษณะตัวเลขไม่แตกต่างจากตัวเลขไทยปัจจุบัน และการเรียนเลขเป็นการให้จำและนำไปใช้ในวิชาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ อักษรไทยและตัวเลขไทยดังกล่าวที่จารึกบนแผ่นหินและหลักศิลา มีการสอนเป็นกลุ่มใหญ่ เช่น การศึกษาที่พระแท่นมนังคศิลา มีการสอนให้ท่องจำพระธรรมสุภาษิตและไตรภูมิพระร่วง นอกจากนั้นเด็กๆยังได้รับการศึกษาจากพ่อแม่ พี่หรือญาติพี่น้องผู้ใหญ่ โดยการสื่อสารธรรมชาติ ได้แก่การใช้ใบไม้ หิน ดิน ทราย กระดานชนวนด้วยดินสอพอง หรือดินสอหิน หรือใช้ใบลานเขียนตัวเล็ก สมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย พระมหาธรรมราชาลิไท หรือพระยาลิไท ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบพยัญชนะให้สามารถอ่านได้ง่ายขึ้น ปรับปรุงสำนวนภาษาและโวหารให้น่าฟังกว่าเดิม พระองค์ทรงทำนุบำรุงการศึกษาทางปริยัติธรรมและคฤหัสถ์ วางแบบแผนคณะสงฆ์ตามแบบลังกาทวีป คือ ศึกษาพระธรรมวินัย สั่งสอนคนและด้านคุณธรรม ความประพฤติ เปรียบเทียบตัวอักษรสมัยพ่อขุนรามคำแหงและสมัยพระยาฤทัย สุโขทัยในอาณาจักรล้านนา อักษรปักข้าม คาม ขาม คาม สุโขทัยในอาณาจักรล้านนา อักษรปักขาม เกิดจากการนำเอารูปแบบอักษรไทยสุโขทัยสมัยพระยาลิไทมาผสมผสานกับอักษรวิธีแบบอักษรธรรมล้านนา คืออักษรปักขาม มีรูปแบบอักษรเป็นแบบอักษรไทยสุโขทัยสมัยพระยาลิไท แต่มีการเขียนพยัญชนะซ้อนกันเหมือนอักษรธรรมล้านนา นี่ก็คืออักษรปักขามนะคะ สุโขทัยในอาณาจักรล้านช้าง คนล้านช้างจึงได้ปรับอักษรไทยสุโขทัยกับอักษรปักขามเข้าด้วยกันเป็นตัวอักษรของตนเองที่มีลักษณะคล้ายอักษรปักขาม เรียกว่าอักษรไทยน้อย กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ เสร็จแล้ว
ตัดต่อ